เอาโพสนั้นเลยได้ป่ะแต่ทำแต่ทำเหมือนกำลังเดินอ่ะแต่ขอโพสนั้นเลยได้ป่ะครับ คือแบบไม่มูแล้วอ่ะไม่เดินแต่ทำเหมือนเดินอ่ะ
เอาเอาไม่เดินใช่ไหม ขอเป็นท่าเดินถ้าไม่ต้องเดินจริง ยากกว่าไหมอ่ะอุ้ย moonwalk
นี่อย่าฝั่งนี้อีกนัดจะตามไหมครับ
อาจจะขอสักสองเก้าดีกว่าไหมฮะ
เออสองเก้าไหม
มันจะได้ดูแบบ
ให้ถอยหลังไปหน่อยไหมฮะถอยหลังก่อน
อ่าได้ได้โอเคครับงั้นถอยหลังอีก
เก้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่กันนัดยืนชิดกันเลยป่ะโอเค
ตอนนี้ต้องควงกับ Nat เออ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
นี่นะครับลองดูนะ
เออตอนนี้อย่าแบบอะไรอย่างนี้นะนะบอกว่า อืม เอออะไรเงี้ยเออคนนั้น เออไม่คนนั้นซื้อเยอะ บ้าน
โอเคพร้อมนะครับพร้อมนะ
บ้านโล่งมากซื้อเยอะ
ลิงเลยลิงหรือคน ไม่ทำสีมาด้วย
โอเคพร้อมนะครับ โอเคเดินเลยโอเคหนึ่งสองสามมาเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม เออพอเดินกลับเดินกลับกลับไปเดินใหม่เดินใหม่
โอเค
ไม่ไม่
น่าจะได้พี่เนี้ยสองหน้า
เฮ้ยได้เลย ดีดี วิทย์ขอเปลี่ยนข้างถือกระเป๋าได้ไหมฮะถือถุงได้ไหม
ถัดไป
เออแบบแอบแอบ
โอเคนะครับมาเลย พี่ครับพี่อะไร
โอเคจ๋า
หัวหัว โอเคมาเลยนะครับเกหนึ่งสองสามมา
พออ่ะเดินใหม่ขออีกที
ขอทีพี่ แป๊บนึงนะ
ขอหนึ่งนาทีได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เอาน้ำไหม
เฮ้ยฉวยโอกาสเหรอ
มีซบอ่ะมีซบ
ซบทำไมเนี่ยซบทำไมเนี่ย
ถ้าปาปาลัชชี่ได้เลย
ไม่ยิ้มเกิน
นี่มีมีมีงอนด้วยเป็นคู่ มีงอน
กำลังกำลังเมา หน้าซบอ่ะ
นี่ดูเคสแยกมันแบบว่า
พี่วิทย์พี่วิทย์เหมือนแบบเดินชิวๆแบบไอ้สองคนนี้ดูเหมือนเรื่อง
ทำอยู่ไม่ได้ใจ ที่แอบแอบมองดูเด็ก
อ่าประมาณนี้ได้ประมาณนี้ได้ครับประมาณนี้ได้
โอ้
นี่
ช่างมันจ้ะ
นี่กับนี่กับนัทอาจจะต้องแบบเดินชิดกันแล้วแบบชิวๆ แล้วแต่ เขามีนะ ไม่ได้เขาประมาณนี้ได้อยู่
ใช่ใช่ผลเยอะนะนี่นี่ลิงนี่ลิงหรือคนเนี่ย
ได้ขอที่ครับ
นั่นแหละ
ต่อไปไม่สวย
อ่า พี่วิทย์ครับ พี่วิทย์ขออีกสองเก้าพี่ โอเค พี่กิมจะเอาแก้วน้ำไหมอ่ะ
ใกล้ชิดใช่ไหม ต้องสวยช่วย
ไม่ต้องต้องไม่ต้องหันเก้าสิบอ่ะเดี๋ยวเราเห็น คุยกันสี่สิบห้าองศา
เออนัด ถ้านัดชี้แบบเมื่อกี้เลยนะแบบชี้ชี้อ่ะ ดูปูนดูปูนอ่ะ
ชี้ได้
เอลองดูนะ นัดระวังบังหน้านะครับชี้ไม่ต้องสูงมาก โอเคลองเดินมาลองเดินมาโอเคครับหนึ่งสองสามเดินมาเลย
เห็นรุ่นไหม
โอ้โหหน้าเซ็กซี่เลยค่ะ ไอ้ นี่ก็เดินตกตลอดเลย ทีวีก็เดินเป็นหุ่นเลย
เงี้ยวอ่ะ
เดินไปแล้วซบเสา
เดินแบบใส่ผ้าเลยอะ
วิทวิทเดินตามอยู่ไหมครับเดินตามอยู่ปะ
นะ
มีใครเดินตามอยู่อ่ะ
สะกดรอยตาม แย่งแฟนเลย
ได้ไหมครับได้เลยครับ
เดี๋ยวผมเดินชิวผมแล้วกันคุณสนใจ
ผมย้อนแสงดำ
คือถือไว้อย่างเงี้ยแล้วแบบ
ใกล้ๆตลอดเลยนะอย่าไปไหนนะ โทรหาใครมาแทนที่ไม่ได้
อ่า พี่วิทย์เหยียบฝั่งนี้ตึ๊กตึ๊กนิดนึงนะครับ
อีฟก็
ขอนิดนึงได้ปะ
ว่ายิบรักแมว
อีฟก็แมว อีฟใหญ่
ยิบเล็ก
โอเคพร้อมนะครับโอเคมา โอเคพร้อมนะเดินเลยโอเคครับหนึ่งสองสามมาเดินเลย
สวยๆอ้าวกลัวอะไรเงี้ยพอแล้วหยุด
เปียก
สาวอีก
เหยียบโน้ตบุ๊กแครก
เออเออเออดูดิ ไอ้ตรงนี้ดูดีว่ะ รูปเก่าหรือเปล่า
เฮ้ย
อยู่ไหมแจ๊หมดแรง
อิสยานะ
เชื่อ
อะไรใช่ไหมใช่ไหม
อ้าวไปแล้ว
บอกใครอ่ะ
พูดคนเดียว
ฮัลโหล ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ได้ละ
ก่อนรู้สึกไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวตาจากลูกอื่นมาใส่เนี่ย
ตอนนี้
มันทำได้เลย
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
เออเดี๋ยวโทรกลับได้ไหมคะยุ่งอยู่อะค่ะค่ะ
จริงๆต้องใส่แว่นตาดำใช่ไหม แล้วฮอลลีวูดต้องใส่แว่นตาดำเนาะแล้วเป็นเสือสตาร์
โอ้ย
โอเคนะครับพร้อมนะโอเคครับหนึ่งสองสามเดินมาเลย
พี่อ่า หยุดพ่อ
โอ้สวยแล้วขอที่เอาที่เสร็จแล้ว
ขออีกรอบ
อยู่เลย
ขอหล่อขอสวย
ไหม
เลิกคุย
โปรกาวไหม
บอกมาว่าคุยสวย
อืมโปรกาวเหรอ
ไม่พูดเล่นไม่เอาก็ได้
ขอที่ขอที่ เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นโลโก้ด้วย
โอเค ถ้าน้ำตาซึมแดดแรงครับ